โอเค วันนี้เราพบกับงานนะครับ The Flash นะครับของ Air MIDEA นั่นเองนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของงานติดตั้งแอร์ MIDEA ครับ ไป โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมโนโวเทลนะครับ บางนา เราเริ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ได้ลงทะเบียนรับเสื้อครับ แล้วก็ เป็นไง สวยไหมว้าวมากนะครับ โลโก้ The Flash นะวันนี้เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับ หลังจากลงทะเบียนเปลี่ยนเสื้อเสร็จนะครับ เราก็เริ่มเดินเข้ามานะครับ มี ขนมเป็นไง ดูแลต้อนรับอย่างดีนะครับ น้ำส่วนอาหารเราก็ทานกันมาเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับ ดื่มกาแฟ นะ เดี๋ยวเราไปลอง standby กันที่ด้านหน้าครับ ตอนนี้ก็ เตรียมตัวแล้ว เราได้ถ่ายรูปแล้วก็ทำกิจกรรมในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังเข้าใจ
เตรียม วันนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ถ่ายรูปลงไปในไลน์นะครับ ได้รับสติกเกอร์ช่างแอร์ MIDEA ฟรีไปเลยไป เราไปลงทะเบียนกันทำยังไงครับลงทะเบียน
ใช่ครับก็คือแค่ถ่ายรูปในงานพวกนี้ครับแล้วก็โพสต์ลงโซเชียล
แล้วนี่ตอนนี้นะครับเรามาถึงสำหรับฐานในการติดตั้งนั่นเองนะครับ ก็คือเพจเขายึดให้แล้วนะครับ ตัวนี้มีดียังไงนะครับ มีระดับน้ำในตัวนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาคอยเย็นแขวนเข้าไปครับ แล้วเราเปิดออกมานะครับ ใส่สายไฟนะครับ แล้วก็ต่อท่อ suction แล้วก็ท่อ discharge นะครับ แล้วก็ทำการประกอบและลงทะเบียนให้ลูกค้านะครับนาย MIDEA Club Fresh นะครับ ก็ลงทะเบียนตามที่อยู่นี้นะ แล้วก็ดูนะครับว่าใครจะเร็วกัน ไปติดตามกันต่อเลยครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงในการเตรียมตัวนะครับ ว่าใครจะเป็นการชิงออกตัวได้เร็วกว่ากันนะครับ แล้วก็ติดตั้งเสร็จเนี่ยเราก็มาลงทะเบียนนะครับ ก็เป็นต้องช่วงที่ต้องมาเรียนรู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แอร์ MIDEA เขามีการลงทะเบียนครับ ได้เงินพิเศษจาก MIDEA อีกนะ แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์จาก MIDEA นะครับ ตอนนี้พอเราลงทะเบียนเสร็จนะครับ เราก็มาแอบดูวิธีการลงทะเบียนว่าเฮ้ย QR code คอยเย็นคอยร้อนตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยกันครับ ตึ้งหนึ่งดึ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 ง ได้รับแล้วนะครับ ใบประกาศนียบัตรนะครับ โอ้ นะครับ วันนี้ได้มา Speed Star นะครับ แข่งนะครับ เป็นผู้ถูกเลือก สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้พี่ยศเตรียมความพร้อมมาไหมครับเนี่ย
เมื่อคืนซ้อมนะตี 2ครับ
2 ตี 2ซ้อมอะไรซ้อมยก
ยกครับยก
โอ้แสบจริงวันนี้นะฮะ ไม่เดียไม่เดีย
เน้นเข้ารวมครับ
ไป
เน้นเข้ารอบ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนอื่นกันต่อ เป็นไงครับเมื่อคืนได้ข่าวว่าซ้อมหนักเหรอ
ซ้อมไปถึงตี 2ครับ
ตี 2เนี่ยวันนี้นะครับ แสบทุกคนนะครับ
ถึงเวลา
เป็นไงพี่ได้เตรียมความพร้อมมาไหมพี่
การแข่งขันนะครับผม
ก็นิดหน่อย
เรียนเชิญพี่
นิดหน่อยเหรอ
เตรียมความนิดหน่อย
ลาย
ศึกษานิดหน่อยศึกษานิดหน่อย
ในงานนี้นะครับ
นะ
เชิญครับ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์
สวัสดีค่ะ
ช่างอู๋สวัสดีช่างอู๋ได้เตรียมความพร้อมมาไหมเนี่ย
100% ครับ
ว้าวหายห่วงลพบุรีหายห่วงนะครับ
พี่ Arm ครับวันนี้มั่นใจเต็มร้อยให้เท่าไหร่ครับ
ว่าไง ต้องพันสิวะ เดี๋ยวดูฝีมืออยู่แล้ว ยังไม่ได้ซ้อมเลย เอาวะ เสร็จแล้วทำไงต่อ
เรียบร้อยแล้วก็โทรศัพท์ใส่
กดเลยไหม หยุดปะ โอ้ยตื่นเต้นเลยคนที่สองว่ะก็มีเรื่องที่ผิดพลาด ไม่เป็นไรก็ได้เอาชนะใจตัวเองเนาะเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ซ้อมและเตรียมพร้อมมามากเท่าไหร่วันนี้ก็มาเตรียมพร้อมในหน้างานเลยนะครับก็ได้ร่วมสนุกกับทาง Air MIDEA นะครับวันนี้ สนุกมากนะที่ ได้เอาวิชาเก่ามาใช้ครับสลับใช่ไหมครับ
ไม่ใช่คนนี้ถูกหนูคิดว่าคือของพี่
อ้าว
หนูถูก
ถูกกันใช่ไหม
ไม่หนูคิดว่าเนี่ยคือของ
หนูถูกคุณแม่ เพราะเต็มร้อยจะได้กี่คะแนน คือคะแนนเอาจริงที่เราล่าช้าเนี่ยเราไม่ได้โดนหักเลยนะเพราะว่า เวลาเราไม่แม่นใช่ไหมเราก็ต้องมาตรวจสอบที่เรากันที่มันจะผิดพลาดนะครับให้ดีนะครับเต็มร้อยเราก็ได้เต็มแต่เราจะไปเสียเรื่องเวลาที่ ตามเขาไม่ทันไม่มากนะครับก็ไม่เกินนาทีเนาะแล้วก็การซ้อมอะไรพวกนี้เราไม่ได้ผมไม่ได้ติดตั้งแอร์มาหลายปีมากนะครับวันนี้ก็ได้มาจับได้ทำกิจกรรมร่วมสนุกนะครับกับพี่ๆช่างแอร์เท่านั้นนะครับโอเค โอเคตอนนี้เราก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นประกาศผลตอนเย็นนี้นะเดี๋ยวพอผลประกาศออกมานะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูกันว่า อำเภอใดจังหวัด ใด โซนพื้นที่ใดในแข่งที่กรุงเทพเนี่ยอันดับหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับโอเคครับบ๊ายบายตอนนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยครับ